ที่บรรจุอัฐิของพ่อกับแม่ และพี่น้อย ที่วัดโกกกากใน มหาชัย สมุทรสาคร อยู่ด้านหลังพระอุโบสถ ตรงหอกอง ข้างวินมอเตอร์ไซค์ เป็นที่บรรจุอัฐิของพี่ชายคนที่สี่ หัวหน้าแย้ นายจรัล สอาดจิตต์ หรือพี่น้อย นับจากด้านซ้ายมาเป็นช่องบรรจุอัฐิช่องที่ 9 ครับ และเดินผ่านตรงนี้ไป หอกองนี้ไป เป็นที่บรรจุอัฐิของพ่อกับแม่ของมุกน้ำเปล่า เดินผ่านหอกองนี้ไปแล้วเลี้ยวซ้าย หลังกุฏิสุดท้ายขวามือ หลังกุฏิสุดท้ายขวามือ หัวมุมกุฏิหลังสุดท้ายขวามือ ชั้นที่ 2 ช่องที่ 4 เป็นที่บรรจุอัฐิของพ่อกับแม่ของมุกน้ำเปล่า ชื่อคุณพ่อสมจิต สอาดจิต คุณแม่สวง สอาดจิต นับจากหัวมุมซ้ายมาช่องที่ 4 ด้านหลังกุฏิสุดท้าย พ่อกับแม่ของมุกน้ำเปล่า เก็บอัฐิไว้ที่นี่